ก็มีคนอยู่สามคน คือโยมพวงโยมน้อย แล้วก็โยมอะไรหนอ นึกชื่อไม่ออกซะแล้วฮะ มีมีมีสามคนในการส่งของประจำเอากล้วยเอาอ้อยเอา ผักบ้างเอาปลาบ้างมาถวายเป็นประจำ โยมน้อยคนนี้เก่งมาก เจริญกรรมฐานเวลานั้นก็เจริญกรรมฐานอยู่สามคน เป็นคนประจำก็บางวันก็มีคนอื่นมามาร่วมโดยบ้างแต่จริงๆแล้วก็สามคนนี้เป็นประจำแน่นอน แต่ว่าโยมน้อยเก่ง ตอนหลังท่านเป็นโรคมะเร็งที่ท้อง อาตมาก็จะเข้ากรุงเทพ วันวันก่อนจะเข้ากรุงเทพหนึ่งวันก็ไปเยี่ยมท่านที่บ้าน ท่านก็นอนเฉย ไม่แสดงอาการอะไรทั้งหมด ถามว่าโยมปวดไหมก็บอกปวดมากเจ้าค่ะ ถามว่าโยมเวลานี้นึกถึงอะไร โยมก็บอกว่านึกถึงนิพพานอย่างเดียวเจ้าค่ะ ถามว่าโยมเห็นพระไหมบอกว่าเห็นเจ้าค่ะ เห็นรูปร่างเป็นยังไงบอกรูปร่างใสเป็นแก้ว ถามว่าพระองค์นั้นเป็นใครโยมทราบไหมท่านบอกว่าทราบถามว่าใครล่ะพระพุทธ โยมก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ บอกว่าวันพรุ่งนี้อาตมาต้องไปกรุงเทพนะอาตมาไม่อยู่ เพราะว่าจะต้องไปสอนกรรมฐานที่บ้านซอยสายลมบ้านเจ้ากรมเสริม แล้วก็พยักหน้า เลยบอกว่าโยมอย่าลืมนิพพานนะอย่าลืมภาพพระนะ ให้นึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนขอไปที่นั่น หลังจากนั้นมาพอรุ่งขึ้นอาตมาก็เดินทางเข้ากรุงเทพ พอตกกลางคืนเวลาสอนกรรมฐานเวลาเวลาประมาณสองทุ่ม ก็ปรากฏภาพโยมน้อย เห็นเป็นขบวนใหญ่นั่งรถเพชรรถแก้ว แพรวปนยับ ถ้ามีขบวนนางฟ้าบ้างเทวดาบ้างพรหมบ้างเยอะแยะแพรวพราวปนยับผ่านไป พอผ่านหน้าไปก็เสียงยกมือไหว้เธอก็บอกว่าท่านเจ้าค่ะจึงขอลาเป็นเจ้าค่ะเจ้าค่ะ ก็นึกในใจ ว่าภาพนี้เราไม่ได้สร้างขึ้น เราไม่เคยคิด แล้วนี่เสียงหน้าเสียงโยมน้อยแต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนแล้วสวยมาก ก็เลยนึกในใจถามว่าชื่อน้อยใช่ไหมบอกใช่เจ้าค่ะที่เป็นมะเร็งท่านเยี่ยมวันนี้วันนี้ไปแล้วเจ้าค่ะ ฉันมีความสุขแล้วขอท่านมีความสุขด้วยนะ แล้วก็แล้วก็ผ่านไป พอกลับมาวัดก็ทราบข่าวว่าโยมน้อยตายคืนนั้นจริงๆเวลานั้นเป็นเวลาที่โยมพวงกำลังเจริญกรรมฐานเหมือนกัน โยมพวงก็บอกว่าเห็นขบวนเหมือนกัน ยินเสียงแจ๋วๆว่าพวงเอ้ยพวงน้องเอ้ยพี่ลาแล้วนะ พี่ลาไปนิพพานนะพวงนะ อย่าลืมนิพพานนะพวงนะน้องนะพี่ลาละ โยมบอกโยมพวงบอกจำได้แต่เสียงแต่ตัวจำไม่ได้สวยมาก แล้วต่อมารุ่งสองตั้งวันก็ปรากฏเด็กสาวๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลย อยู่ในตลาดอุทัยธานีเธอนอนฝัน ฝันว่าโยมน้อยตายไปแล้วเห็นขบวนตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดตรงกันหมดทุกอย่าง รวมความว่าถ้าการเห็นการได้ยินเขานั้นไม่ผิด ก็แสดงว่าคณะของเรา คนที่ไปนิพพานก่อนเพื่อนคืออยู่คือคือโยมน้อย